สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก รอบ 16 ทีมสุดท้าย มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ วันที่ 4 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบแคนาดา วันที่ 5 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบเยอรมนี วันที่ 7 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบเซอร์เบีย วันที่ 8 ตุลาคม เวลา 20 นาฬิกา ไทยพบสหรัฐอเมริกา สำหรับคะแนนกลุ่ม F ตอนนี้ไทยอยู่อันดับที่ 4 ของกลุ่ม ในรอบนี้ทีมชาติไทยจะต้องทำผลงานให้ติด 4 อันดับแรก เพื่อเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไป ตอนนี้อันดับคะแนนของกลุ่ม F มีดังนี้ อันดับ 1 เซอร์เบีย ชนะ 5 มี 14 คะแนน อันดับ 2 สหรัฐ ชนะ 4 แพ้ 1 มี 12 คะแนน อันดับ 3 ตุรกีชนะ 4 แพ้ 1 มี 11 คะแนน อันดับ 4 ไทยชนะ 4 แพ้ 1 มี 10 คะแนน อันดับ 5 โดมินิกันชนะ 3 แพ้ 2 มี 11 คะแนน อันดับ 6 โปแลนด์ชนะ 3 แพ้ 2 มี 10 คะแนน อันดับ 7 แคนาดาชนะ 3 แพ้ 2 มี 8 คะแนน อันดับ 8 เยอรมนีชนะ 2 แพ้ 3 มี 7 คะแนน ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยและชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง Workpoint ครับ